บ้านมือหนึ่งที่ถูกที่สุดในย่านอารีย์ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ 20 30 หรือ 40 ล้าน คลิปนี้หาคำตอบมาให้แล้วครับ ล่าสุดทีมงาน ThinkofLiving ได้รวมบ้านย่านอารีย์ที่เป็นโครงการใหม่มาได้ 7 โครงการครับ โครงการส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในช่วงราคาประมาณสัก 45-90 ล้าน แต่ว่าจะมีโครงการหนึ่งที่ราคาจับต้องง่ายกว่าเพื่อนเลย อยู่ที่ 19.5 ล้านครับ กับโครงการ alom ari ครับ ผู้พัฒนาโครงการนี้คือบริษัท lesmo and pittari home ครับ เป็นบริษัทที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำโครงการย่านอารีย์มาแล้ว แล้วก็โซเอาไปแล้วด้วยนะครับ ก็คือโครงการ pittari home พหล 14 และโมเลคูล่าพหล 8 ครับ มาปัจจุบันนี้ครับกับโครงการ alom ari นะครับที่เขาทำออกมาเพียงแค่ 8 หลังเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่นะครับตัวโครงการเนี่ยเขาทำออกมาเป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นที่มีชั้นดาดฟ้าด้านบนด้วยนะครับแต่ละหลังเนี่ยเขาจะอยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก 15-17 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คันนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นบ้านที่พื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่ดินเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเนาะก็เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กนะครับที่ต้องการอยู่ในบ้านที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก มีความกระทัดรัดหน่อยนะครับแล้วก็ยังอยู่ในทำเลใจกลางเมืองย่านอารีย์ตรงนี้ รวมถึงยังได้ความเป็นส่วนตัวจากความเป็นบ้านเดี่ยวด้วยครับทำเลของโครงการนี้จะอยู่ในซอยย่อยที่แยกออกมาจากซอยพหลโยธิน 8 หรือซอยสายลมอีกทีหนึ่งนะครับบรรยากาศของซอยฝั่งนี้เนี่ยจะต่างกับฝั่งอารีเลขคี่นะเพราะว่าฝั่งเลขคี่เนี่ยเขาจะร้านค้าคึกคักผู้คนพลุกพล่านกว่าครับแต่ว่าซอยฝั่งเลขคู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเงียบสงบเหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวมากกว่าครับโดยโครงการนี้นะครับเขาเปิด presale แล้วครับส่วนบ้านตัวอย่างเนี่ยจะเสร็จให้พร้อมเข้าชมได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับใครที่สนใจโครงการนี้รวมไปถึงบ้านโครงการอื่นๆในโซนอารีตรงนี้เนี่ย ThinkofLiving เรามีการทำบทความโดยละเอียดให้อ่านกันด้วยนะครับยังไงก็ไปติดตามกันได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้านล่างครับ